ในคลิปนี้นะคะ คือปุ้นจะมาชวนคุยในเรื่องของวิธีการเข้าลงทุนนะคะ ว่าระหว่างการลงทุนแบบ lump sum investment หรือว่า DCA ที่เรียกว่า dollar cost average เนี่ยแบบไหนดีกว่ากันนะคะ จะมี paper เรื่องของการทำวิจัยของต่างประเทศมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ช่องนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์แล้วก็ในการเอามาเล่าให้ฟังแบบนี้ด้วยนะคะ ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนค่ะว่าเดี๋ยวขออธิบายก่อนว่าจริงๆ วิธีการลงทุนที่มันใช้กันอยู่นะคะ มันจะมี lump sum investment คำว่า lump sum หมายความว่าเรามีเงินก้อนเท่าไหร่ อาจจะห้าแสนล้านหนึ่งเราก็โยนมันตูมลงไปในตลาดเลยนะคะ แล้วก็ให้มันเกิดความผันผวน อยากจะผันผวนยังไงก็ปล่อยมันผันผวนไป อันนี้คือเรียกว่า lump sum investment นะคะ อีกอันนึงเขาเรียกว่า DCA หรือที่เรียกว่า dollar cost average สมมุติว่าเรามีเงินอยู่ล้านหนึ่งนะคะ เราหารเป็น สิบ เดือนนะสิบ เดือนจริงอาจแอบถี่ไปหน่อย แต่ตัวเลขมันหารง่ายนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะขออนุญาตใช้ตัวเลขนี้เนาะ ก็หารเป็น สิบ เดือนนะคะ ก็ลงเดือนละ หนึ่งแสน บาท อ่ะอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คือการลงแบบ dollar cost average นะคะ หลายคนก็จะอาจจะถามว่า เอ้ย ปุ้นทำไมไม่แบบว่าลงตามที่คนเขาบอกกันว่าให้ซื้อตอนที่มันต่ำแล้วก็ไปขายตอนที่มันพีคอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆโลกการลงทุนอ่ะเราทำแบบนั้น การทำ market timing แบบนั้นอ่ะ เราทำได้เฉพาะ บนกระดาษอ่ะ คือหมายความว่าคือเรามันต้องผ่านไปแล้ว แล้วเราก็บอกว่านี่ไงเธอไปซื้อวันที่สามนะ เธอขายออกมาวันที่ยี่สิบแปดอะไรเงี้ย คือชีวิตจริงมันทำได้ยากมากค่ะ เพราะว่ามันมี factor ที่มากระทบกับตัวตลาดมากมายหลายส่วนนะคะ พอมันมี factor พวกนี้มากระทบปุ๊บ โอกาสที่มันจะปรับตัวขึ้นและลงอ่ะ มันเป็นไปได้ทั้งนั้นเนาะ นี่คือโลกแห่งการลงทุนนะคะ โลกที่เต็มไปด้วยความผันผวนนี่แหละ คราวนี้เพื่อเป็นการอธิบายก่อนนะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบไหน เดี๋ยวปุ้นจะ share screen ให้ดูนะคะว่าอ่ะสมมติว่าเราลงทุนแบบ lump sum investment นะคะ แล้วภาพการลงทุนของเราเนี่ยมันเป็นภาพนี้อ่ะสมมติว่าเราลงทุนในเอาเอาหุ้นดีกว่าจะได้เห็นภาพนะคะ เอาหุ้นสักตัวหนึ่งนะคะ สมมติว่าลงทุนนี่ตลาดเปิดแล้วนะคะ วิ่งไปวิ่งมา เออเราลงทุนใน Facebook อ่ะเอา Facebook เป็นตัวอย่างดีอ่ะเราลงทุนใน Facebook นะคะ เราลงทุนในเมื่อสมัยปีที่แล้วอ่ะสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ เราลงทุนแถวแถวนี้นะคะ เราลงทุนแถวแถวนี้ แล้วเราก็ถือมันไป นี่คือเราจุดที่เราลงทุนถูกปะอ่ะคัดออกมาด้านขวามือนะคะ แถวแถวนี้เนาะ แล้วเราก็ถือไปค่ะ เราก็ตูมเลย lump sum investment ตูมมันลงไปในกระดาษ ในตลาดจะเห็นว่ามันผ่านช่วงของการลงมาอย่างหนักหน่วงช่วงหนึ่งเลยนะ แล้วมันก็กราบขึ้นไปใหม่ แล้วมันก็ผ่านไปอีก ผ่านไปอีก แล้วมันก็ไม่ค่อยไปไหนนะคะ มันออกด้านข้างอยู่พักใหญ่นะคะ นี่เขาเรียกว่าออกด้านข้างเนาะ sideway เนาะ แล้วมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเลยค่ะ หลังจากนั้นเนาะ เนี่ย แล้วมันก็จะมา peak อยู่ที่แถวแถวนี้ แถวแถวข้างบนนี้นะคะ มา peak อยู่แถวแถวข้างบนนี้เนาะ อันนี้เป็นภาพการลงทุนแบบ lump sum investment คือเราซื้อตั้งแต่จุดแถวแถวนี้นะคะ เราก็ถือยาวไป ถือทนความผันผวนไป แต่ถ้าเป็นกรณีที่บอกว่า เอ้ย ถ้าเป็น DCA ล่ะ ถ้าเป็น DCA ถ้า DCA เราจะเราจะไม่ได้ซื้อแค่ตรงนี้ค่ะ เราอาจจะซื้อตรงนี้ ซื้อตรงนี้นี่ซื้อแถวแถวนี้ด้วย ซื้อแถวแถวนี้อีก แล้วก็ซื้อแถวแถวนี้อีกก้อนนึง อาจจะมีแถวแถวนี้อีกก้อนนึงนะคะ แต่เวลาเราได้ราคาเนี่ย ราคาที่เราได้อะค่ะ เราจะไม่ได้ราคาที่ตรงนี้หรือว่าที่ตรงนี้ แต่ว่าเราจะได้ราคาที่มันเป็น average อยู่แถวแถวนี้ เห็นไหมคะ คือเราจะได้ราคาที่เป็นค่าเฉลี่ยของ ห้า ก้อนที่เราลงทุนไป อันนี้คือการลงทุนแบบ dollar cost average นะคะ คืออธิบายให้ฟังก่อน คราวนี้ถ้าเป็น scenario ในกรณีที่หุ้นขึ้น แบบว่าสินทรัพย์ตัวนั้นเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน อันนี้ตอบง่ายเลยว่าการลงทุนแบบ lump sum investment น่ะชนะ เพราะว่าเราซื้อในจุดที่แบบว่าต้นทุนน่ะคือดีสุดละ จะต่อให้มันจะหักลงมาบ้าง แต่ว่าอย่างน้อยๆจุดนี้ราคาจุดนี้ก็ยังดีกว่าราคาไอ้เส้นข้างบนเห็นไหมคะ เส้นที่เป็นขีดเห็นไหมที่เป็นค่าเฉลี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าใน scenario ที่เป็นหุ้นขาขึ้นแบบชัดเจนอ่ะ อันเนี้ย lump sum investment เนี่ยโยนโยนตุมลงไปเลยในตลาดน่าจะได้ผลดีกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นตลาดในหุ้นขาลงเดี๋ยวหาหุ้นลงสักตัวหนึ่งอะตอนนี้นึกอะไรไม่ออกเอาหุ้นจีนแล้วกันนะคะ อย่างเป็นหุ้นขาลงอ่ะ เราอาจจะซื้อแถวนี้ ซื้อแถวนี้ ซื้อใน peak ด้วยอะแต่เราจะมีแถวนี้ แถวนี้มาช่วย เห็นไหมคะห้าก้อนอาจจะเป็นภาพนี้ เราก็จะได้ราคาอาจจะเฉลี่ยแถวๆนี้อ่ะ ถามว่ามันทำให้เรากำไรทันทีไหมคำตอบคือไม่นะ แต่ว่ามันอาจจะทำให้ผลขาดทุนที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยมันไม่ได้เยอะหนักหน่วงมากนักนะคะ อันนี้คือการ เปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นในหุ้นขาลงก็ดูเหมือนว่าตัว dollar cost average เนี่ยก็ดูน่าจะน่าจะมีมีภาษีที่ดีกว่านะคะ ก็คือกรณีที่เป็นแบบ เอ่อ ลงทยอยไปทีละก้อนทีละก้อนสำหรับในกรณีที่เป็นขาลงนะคะ อีกประเภทหนึ่งนะคะ เป็นภาพของการ sideway เช่นแบบหุ้นไม่ได้ไปไหนนะออกข้าง ที่เขาเรียกว่าหุ้นไม่ขึ้นไม่ลงนะคะ หุ้นออกด้านขวา นี่เขาเรียกว่า sideway เนาะใน sideway ถ้าเกิดเราลงแบบ dollar cost average เราจะได้ราคาแถวๆนี้ถูกไหมคะ เราจะได้ราคาที่เป็นราคาตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็นราคาตรงกลางสีแดงตรงนี้ เราอาจจะได้ราคาที่เป็นราคาเฉลี่ย แต่ว่าโอเคมันก็ช่วยเลี่ยงเรื่องของการไปซื้อ peak ๆแถวนี้ได้เวลามันเกิดเอ่อเป็นรูปของ sideway นะคะ แล้ว dollar cost average ก็ดูที่จะมีภาษีที่ดีกว่า ถ้าเกิดยกตัวอย่างแบบง่ายๆ แบบนี้ไม่ได้คิดอะไรมาก คือยกแค่กราฟสามกราฟที่เป็นขาขึ้นขาลงแล้วก็ sideway มาเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้พาไปดูในกรณีที่แบบเอากราฟมาให้ดู แล้ว research paper มองว่ายังไงนะคะ จริงๆ อันนี้เป็น research paper ที่ทาง Vanguard นะคะเขาทำมา แต่ว่าเขาทำได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว paper นะคะจากทาง Vanguard นะคะ ชื่อ paper ว่า Dollar Cost Averaging Just Mean Taking Risks Later นะคะ จริงๆตัวบทสรุปของ paper เนี้ยคือเขาก็จะบอกว่าพอเขา compare ตัวเลขในอดีตมาแล้ว อันนี้ปุ้นเอ่อ cap ให้นะคะว่าตัวเลขที่เขาใช้เนี่ยมันอาจจะนานนิดนึงนะคะ คือนี่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองหก นะคะ มาเป็นช่วงๆ จนถึงปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ cap มาทีละ สิบ ปี สิบ ปีนะคะ นี่คือกรอบการทำวิจัยของเขา แล้วผลออกมาจะสรุปให้ฟังนะคะ ว่าจริงๆผลออกมาแล้วกลายเป็นว่าการลงทุนแบบ lump sum investment เนี่ยชนะการลงทุนแบบ dollar cost average อยู่ประมาณ สอง ใน สาม นะคะ นี่คืออัตราในการแบบว่า โอกาสที่จะมี return ที่สูงกว่านะคะ เพียงแต่ว่า ตัวเลขที่สูงกว่าเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่นิดเดียวมากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูตัวเลขนะคะว่าผลออกมาอันนี้อ่ะอันนี้เห็นผลเนาะว่าแบบ probability ในการที่จะ outperform ของ lump sum investment เนี่ยเมื่อเทียบกับการลงทุน DCA แบบ สิบสอง เดือน ใน paper เนี้ยคือเขาลงทุน สิบ ปีใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ใช้วิธี DCA สิบสอง เดือน แล้วก็ fix ตัว allocation ไว้เลย fix สัดส่วนการลงทุนเอาไว้เลยว่าเออเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ต่างคนต่างถือ สิบ ปียาวยาวกันไปแบบนั้นนะคะ ก็จะเห็นว่าผลเนี่ยมันออกมาก็คือว่า lump sum investment เนี่ยสามารถ outperform ตัว DCA ได้ในสองประมาณ สอง ใน สาม นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ใน สาม ส่วนนะคะ เพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่ lump sum เขาทำได้เนี่ยเขาชนะแค่ประมาณนี้ค่ะ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ในตลาดอเมริกานะคะ แล้วก็ ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ใน ยู เค แล้วก็ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ในออสเตรเลียนะคะ อันนี้คือ เปอร์เซ็นต์ที่ชนะได้คือเห็นว่ามันมันมันเล็กน้อยมากๆนะคะ มันแทบจะแบบว่าไม่ได้มากมายตลอดระยะเวลา สิบ ปีเนาะ แล้วก็ ผลนี้ผลสรุปแบบนี้นะคะ ใช้กับการ DCA แล้วก็การลงทุนในระยะเวลาต่างๆด้วย เช่นลงทุน ห้า ปีแทนที่จะเป็น สิบ ปี หรือว่าลงทุน ยี่สิบ ปีแทนที่จะเป็น สิบ ปีนะคะ ผลออกมาใกล้เคียงกัน แล้วก็ผลก็ออกมาใกล้เคียงกันกับการจัด portfolio แบบหุ้นล้วน แล้วก็ หกสิบ สี่สิบ ด้วยนะคะ คือใน paper เนี้ยเขาทำแบบ หกสิบ สี่สิบ เป็นแบบมาตรฐานนะคะ คือมีการจัด allocation เอาไว้แล้ว มีการจัดสัดส่วนเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ค่อยเอ่อ run ตัว paper นี้ขึ้นมาเนาะ คราวนี้มีข้อสังเกตบางเรื่องนะคะ เขาก็มีการคอมเมนต์ว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะเอ่อการ การทำแบบนี้การอยู่ๆเอาเงิน lump sum แบบตูมลงไปในในตลาดเลยเนี่ย มันคือการแบบไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคนที่ลงทุนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเอ่อ เวลาเราเราลงทุนปุ๊บแล้วเราไปดอยแล้วดอยอยู่นานเนี่ยเราอดทนไม่พอที่จะถือเขาต่อไปจนระยะเวลายาวๆแล้วแล้วสามารถที่จะได้ผลตอบแทนที่สูงในระยะยาวได้นะคะ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ทาง paper เขาบอกมานะคะว่ามันไม่ได้พูดถึงเรื่องของ emotion ของนักลงทุนเลยนะคะ แล้วก็ข้อสังเกตอีกนิดนึงนะคะ ก็คือว่า paper เนี้ยเขาก็แนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีการทำ asset allocation เอาไว้ก่อน เพื่อดูว่า สัดส่วนการลงทุนเนี้ยมันเป็นความเสี่ยงที่สูงเกินกว่าที่นักลงทุนจะรับได้หรือเปล่า เพราะว่าโอกาสที่ โยนลงไปแล้วมันจะแบบว่า crash ลงมาเลยอะไรเงี้ย คือปรับตัวปรับฐานเลยทันทีเนี่ย มันก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกโอกาสในการชนะมันคือสองในสามนะ มันยังมีอีกหนึ่งในสามที่เอ่อ ที่อาจจะยังเหลืออยู่แล้วเราอาจจะเป็นหนึ่งในสามนั้นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นบทสรุปจากทาง paper ของ Vanguard นะคะว่าเอ่อเขามีข้อสรุปอะไรยังไงนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยใช้หุ้นร้อยหรือว่า หกสิบ สี่สิบ หรือแม้กระทั่งบอนด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ผลออกมาในแต่ละช่วงที่ใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือตัว lump sum เนี่ยยัง เอาชนะตัว DCA ได้นะคะ เพียงแต่ว่าอันนี้อยู่บนสมมติฐานบางข้อด้วยนะ หนึ่งก็คือว่าผลตอบแทนของเงินสดเนี่ยคืออยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ก็คือเงินสดไม่ได้ให้ผลตอบแทนในการถือครองอะไรมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่เงินสดก็ไม่ได้ให้ผลตอบแทนอยู่แล้วถูกไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นบทสรุปเนาะอย่างที่เขาบอกว่าอ่ะถ้าเป็น market ขาขึ้นนะคะ มันก็ logic แหละที่แบบว่าจะรีบลงทุนตาม portfolio ที่เราวางเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ เพราะมันเท่ากับว่าเราได้เข้าไปเข้าไปหาโอกาสในการสร้างผลกำไรตั้งแต่ day one การถือครอง cash มาตลอดระยะเวลา สิบสอง เดือนเนี่ย มันมีต้นทุนการเสียโอกาสเกิดขึ้นทุกช่วงเวลานะคะ อันนี้คือ paper ที่ที่เขาสรุปมา แต่เขาก็บอกอีกแหละว่าแบบมันไม่สามารถที่จะ conclude หรือว่าตอบเป็นอะไรที่ ฟันธงไปเลยว่าคน lump sum ไปเลยโยนตุงไปตลาดเลยนะคะ ก็อย่าลืมพิจารณาปัจจัยอื่นๆด้วย เช่น ปัจจัยเรื่องของความรู้สึกในการลงทุนเรื่องของความสามารถในการรับความเสี่ยง แล้วก็จริงๆ คือการ DCA มันได้ความสบายใจและทำให้เราอยู่ในตลาดได้นานขึ้นนะคะ ส่วนตัวถ้าเกิดจะถามว่าแล้วแนะนำแบบไหนจริงๆปุ้นใช้ทั้งสองแบบ กับการที่จะทำงานในทุกวันนี้นะคะ ดูแลพอร์ต investment กองทุนรวมผ่านระบบของ Finnomena เนี่ย มันก็จะมีพอร์ตแม้กระทั่งว่าตัวพอร์ตมันคิดมาแล้วนะคะ บางครั้งเนี่ยก็ต้องดูที่เงินด้วยว่าถ้าเงินลูกค้าเป็นเงินที่ก้อนใหญ่มากๆ เราอาจจะบริหารจัดการโดยการที่จะแบ่งทยอยเข้านะคะ แต่ไม่ได้ทยอยขนาดแบบเอ่อสิบเดือน สิบสอง เดือนแบบนี้นะคะ เต็มที่อาจเต็มที่จริงๆที่เคยทำคือสี่ครั้ง สี่ครั้งนี่ก็ถือว่าซอยถี่มากแล้วจริงๆนะคะ อาจจะสองหรือสามครั้งก็พอแล้วนะคะ ส่วนตัวใช้วิธีประมาณนี้ แต่ยกเว้นเป็นการเก็บเงินแบบ เอ่อเป็นการเก็บเงินเพื่อเป้าหมาย เช่นเรามีแค่เดือนละ ห้าพัน เรามีเดือนละหมื่น อันนี้ DCA ไปเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีเงินก้อน ถูกไหมมันไม่มีทางเลือกในการลงแบบ lump sum DCA ยาวไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอก็คือ DCA ถัวถัวเฉลี่ยเข้าไปในตลาดเลยนะคะ อันนี้ปุ้นคิดว่าน่าจะ เป็นทางที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดเรามีดันมีเงินก้อนขึ้นมา ซึ่งก็โชคดีสำหรับทุกคนที่มีเงินก้อนจริงไหมคะ เราดันมีเงินก้อนขึ้นมา อันนี้เป็นวิธีการในการจัดการว่าเราจะเลือกเริ่มต้นลงทุนด้วยวิธีการแบบไหนนะคะ จะ lump sum ไปเลย โยนไปเลย หรือว่าจะ DCA ไปเลย จริงๆ ส่วนตัวก็อย่างที่บอกคือใช้ทั้งสองอันนะคะ ดูว่าภาวะตลาดตอนนั้น sentiment เป็นแบบไหน ถ้าข่าวร้ายเยอะๆ จริงๆ การข่าวร้ายเยอะๆ ไม่ได้บอกมันจะไม่มีข่าวร้ายอีกนะ แต่ถ้าข่าวร้ายเยอะๆ เราอาจจะเข้าในน้ำหนักที่หนักนิดนึง อาจจะเป็นสัดส่วนแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้หารเท่าหารหารครึ่งทุกๆ ครั้งที่เข้าอะไรเงี้ย มันก็เป็น strategy ในการบริหารเงินหน้าตักนะคะ ถ้ามันมันลงมาต่อเราก็เข้าเพิ่มได้อะไรประมาณนี้ละกันเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคในการเข้าสู่การลงทุนนะคะ ส่วนตัวใช้ทั้งสองแบบนะคะ เพราะว่าเออก็ไหนๆเราติดตามตลาดเนาะ ก็ในช่วงจังหวะที่ตลาดมันลงเราก็ใช้จังหวะแถวนี้ในการคอตัวเองเข้านะคะ ว่าเอ้ยมีเงินก้อนตรงไหนก็เข้าเพิ่มหรือว่าเตรียมจะ DCA อยู่แล้วก็เข้าเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นจังหวะได้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนตัวก็ถ้าเป็นเป้าหมาย เช่นเป้าหมายเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถ หรือว่าเก็บเงินเกษียณอะไรเงี้ยที่เราต้องทยอยออมทยอยออมไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้ก็ DCA ไปเลยค่ะ สบายใจที่สุดแล้วนะคะ แต่ก็เป็น paper ที่ส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจนะคะ แล้วก็ Vanguard เองเขาก็มี paper ลักษณะแบบนี้มาให้อ่านอยู่บ่อยๆนะคะ ก็ไว้ว่าหลังจะหยิบมาเล่าให้ฟังนะคะ ใครที่สนใจอยากอ่านตัวเต็มชื่อแบบนี้นะคะ Dollar Cost Averaging just means taking risk later นะคะ จาก Vanguard นะคะทำตอนปี สองพันสิบสอง อาจจะเก่าไปสักนิดนึง แต่ก็คิดว่าช่วยให้เป็น guideline สำหรับพวกเราในการลงทุนได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะมีความสุขในการลงทุนกันนะคะ ใครที่สนใจลงทุนผ่านบัญชีกองทุน FINNOMENA แล้วก็ยังไม่มีบัญชียังไม่มีผู้ดูแลนะคะ สามารถติดต่อหลังไมค์มาได้นะคะ ก็ยินดีจะเป็นผู้ดูแลพอร์ตการลงทุนให้นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรใดๆ หรือถ้าเกิดมีโอกาสจะสัมมนามาเจอกันนะคะ มาพบปะก็มาพูดคุยกันได้เช่นกันค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ในการเอา paper ลักษณะนี้มาเล่าให้ฟังเนาะ สวัสดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ